สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับพบกับอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์arwut hongsiri นะครับ ในบทที่ 5 ในเรื่องของเส้นประธาน10นะครับ เส้นประธาน10นะครับ ถ้าพูดถึงก็จะเป็นทางเดิน ของลมนะครับภายในร่างกายเนาะก็มีด้วยกันอยู่ 10 เส้น นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของเส้น10นะครับ มันก็คือเส้นเอ็น เส้นเอ็นทั้งหลาย ในร่างกายของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ ประมาณนะครับ 72,000 เส้นเนาะแต่ทีนี้นะครับเราก็จะเป็นเส้นสำคัญเนาะหรือเส้นประธานนะครับ ก็จะมีเพียงอยู่10 เส้น นะครับก็จะเป็นชื่อเรียกนะครับ ภาษาบาลีนะครับ แล้วก็มีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุด นะครับ เส้นแรกนะครับ เส้นอีทา อีทาจะอยู่ข้างสะดือข้างซ้าย1นิ้วนะครับ จุดสิ้นสุดก็นี่ครับริมปีกจมูกซ้าย ปิงคลา อยู่ข้างสะดือด้านขวา1นิ้วมือนะครับสิ้นสุดก็จมูกขวา นะครับสุมนาเหนือสะดือ2นิ้วนะครับ จุดสุดท้ายโคนลิ้น กาลทลีนะครับ แตกออกเป็น2ไปเลี้ยงนะครับ2เส้นบนนะครับ จะไปเลี้ยง นิ้วมือทั้ง5นะครับ แล้วก็2เส้นล่างจะวิ่งไปเลี้ยงนะครับ นิ้วเท้าทั้ง10นะครับ เส้นสารรังสี อยู่ข้างสะดือด้านซ้าย3นิ้วมือนะสุดที่ตาซ้ายนะครับ เส้นทวารี ข้างสะดือด้านขวา นิ้วมือนะครับ สุดตาขวานะครับ เส้นจันทภูสังหรือลาวุสัง นะครับ อยู่ข้างสะดือซ้ายมือนะครับ ไปสุดที่หูซ้าย เส้นรู้ชังหรืออุลังกะนะครับ อยู่ข้างสะดือขวามือไปสุดที่หูขวานะครับสีคินี หรือคิชะนะครับเส้นนี้ก็จะอยู่ใต้สะดือเยื้องทางขวาเนาะไปทวารเบาเกี่ยวกับระบบปัสสาวะนะครับสุขมัง หรือนันทกวักนะครับ ก็อยู่ใต้สะดือ2นิ้ว นะครับเยื้องซ้ายเล็กน้อย อันนี้ไปทวารหนักก็คือการขับถ่ายนะครับทีนี้มาดูในเรื่อง ความหมายนะครับ เส้นก็คือหลอดเลือดเนาะหรือกล้ามเนื้อหรือเยื่อหุ้มกระดูกนะครับ อันนี้ก็คือแนวเส้นในร่างกายเป็นทางเดินของลม นะครับ หรือเส้นประธาน10เส้นประธาน10ก็จะเป็นแนวเส้นอยู่รอบๆสะดือนะครับก็เรียกว่าเหมือนกงจักรนะครับที่หมุนรอบๆเป็นกลไกร่างกายนะครับ ก็มาดูเส้นแรก นะครับเส้นแรกก็คือเส้นอีทา อีทาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ จุดเริ่มต้น อยู่ข้างสะดือซ้าย1นิ้วมือเล่นลงไปหัวหน่าวข้างซ้ายนะครับลอดหน้าขาด้านใน นะครับลงไปสุดเหนือหัวเข่านะครับ แล้วก็วนลูกสะบ้ามาด้านนอก วกไปผ่านกึ่งกลางแก้มก้น เด่นขึ้นแนบกระดูก สันหลังซ้ายไปต้นโคอ นะครับ ขึ้นบนศีรษะจรดริมจมูกซ้าย แล้วก็มีลมประจำเส้นอีกนะครับเขาเรียกว่าลมจันทกลา ในเรื่องของลมประจำเส้นอิทาเนาะก็จะมีลมจันทกลาลมปะกังลมพหิลมสัตวาตะนะครับ ลมจันทกลา เมื่อทำให้มีอาการนะครับ ก็จะมีอาการปวดหัวมาก ตามืดตามัวปากเบี้ยวนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเกิดเพื่อกำเดาเนาะกำเดาและลมมาละคนกันนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายตัวร้อน ตัวร้อนแล้วก็กลับเป็นตัวเย็นเนาะสมัยก็จะเป็นในเรื่องของวันพฤหัส นะครับ อาการนี้ ลมปะกังตัวร้อนวิงเวียนปวดหัวมากนะครับ ลมพหิ เชื่องซึมสลบคล้ายถูกงูลายสาบกัดนะครับ ลมสัตววาสนะครับ มือสั่น บริโภคอาหาร 3 ถึง 4 4 ถึง 5 เวลานะครับ เส้นปิงคลา อยู่ห่างจากสะดือข้างขวา 1 นิ้ว แล่นลงไปหัวหน่าวขวานะครับลอดหน้าขาไปสุดๆนะครับเหนือเข่าบนลูกสะบ้ามาด้านนอกวกไปผ่านเกึ่งกลางแก้มก้นนะครับแน่นขึ้นตามกระดูกสันหลัง นะครับไปที่ ขึ้นมาศีรษะมา จุดสุดท้ายอยู่ที่ ริมจมูกขวา ลมประจำเส้นชื่อลมสนทกลานะครับ ก็จะมี ลมประกังเนาะอันนี้จะเป็นลักษณะผู้ป่วยหน้าตาแดงก็ปวดหัวตอนเช้านะครับแผนปัจจุบันก็จะเรียกว่าไมเกรนเนาะแผนไทยเรียกลมประกังหรือลมตะกังนะครับ ปวดศีรษะ ตอนเช้าถึงเที่ยงปวดหัวมากนะครับ คัดจมูกน้ำมูกไหลหรือเจ็บตาน้ำตาไหล นะครับ หรือลมพหินะครับคล้ายถูกงูทับสมิงคลากัดเนาะสลบไม่รู้ตัวไม่พูดจานะครับ หรือลม รัตนวาสนะครับ ก็คือเมื่อยล้านะครับ อาจจะกินอาหารจำเจ หรือให้แสบไส้พุงนะครับ ต่อมาเส้นที่3เส้นสุมนาอยู่เหนือสะดือ2นิ้ว แล่นเข้าไปข้างในนะครับ ผ่านไปหัวใจลำคอมาสุดที่โคนลิ้น อันนี้ก็ลมประจำเส้นเรียกว่าลมชีวหาสดมลิ้นกระด้างคางแข็งพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรือพูดไม่ได้นะครับ ลมดานตะคุณ กระจุกอกนะครับมักจับหัวใจนะครับ มักจับวันอาทิตย์นอนลมทะกลให้จิตละสัมละสายหรือลมบาทจิตเคลิบเคลิ้มพูดติดขัดหลงลืมแน่นอกนะครับ ต่อมาเส้นที่4กาลทลีนะครับ อยู่เหนือสะดือ1นิ้ว แล้วแตกไป4เส้นนะครับ2เส้นบนนะครับเล่นไปใช้ ซี่โครงผ่านราวนมนะครับแล้วก็ผ่าน หัวไหล่ไปเลี้ยงนิ้วมือนะครับ ทั้ง5เนาะ2ข้างก็เป็น10นิ้ว อีก2เส้นนะครับ ใต้สะดือวิ่งลงไปนะครับ ผ่านขาทั้ง2ข้างข้อเท้านะครับ ไปเลี้ยงนิ้วเท้าทั้ง5นะครับคือ10นิ้วนะครับ ก็มีลม ประจำเส้นก็ลมกาลทลีกับลมนิยมหัสลังสีนะครับลมนี้เมื่อมีอาการก็จะทำให้ตัวเหน็บชาเจ็บเย็นสะท้านนะครับ อาจจะกินอาหารแสลงขนมจีนข้าวเหนียวถั่ว นะครับ ต่อมา เส้นที่5นะครับ เส้นสหัสรังสี ก็อยู่จากหางสะดือมาข้างซ้าย3นิ้ว แล่นลงไปขาซ้ายด้านในถึงฝ่าเท้า ไปโคนนิ้วเท้าทั้ง5แล้วกลับมาสันหน้าแข้ง ซ้ายนะครับ ขึ้นหัวตะคากมาซี่โครงซี่สุดท้ายนะครับ ผ่านหัวนมลอดไหปลาร้าขากรรไกรนะครับ มาสุดที่ตาซ้ายเนาะก็มีลมประจำเส้นก็คือลมอักนิวาตคุณนะครับ หรือลมจักขุนิวาตะนะครับจักขุก็แปลว่าตาเนาะ ก็จะทำให้เจ็บกระบอกตาวิงเวียนตาผ้าลืมตาไม่ได้นะครับ กินของมันนะครับมักจับวันศุกร์เนาะ เส้นที่6เส้นทวารีนะครับ เริ่มต้นห่างจากสะดือมาข้างขวา3นิ้ว นะครับ3นิ้วมือเนาะเล่นลงผ่านขาด้านในถึงฝ่าเท้า เล่นผ่านโคนนิ้วเท้าทั้ง5แล้วกลับมาสันหน้าแข้งด้านขวาขึ้นหัวตะข่า ซี่โครงซี่สุดท้ายด้านหน้าเล่นผ่านหัวนม ลอดไหปลาร้าขากรรไกรนะครับ มาสิ้นสุดที่ตาขวา ก็มีลมทิพย์จักษุกับลมปัตตคาตนะครับ ลมทิพย์จักษุก็เป็นอาการเจ็บกระบอกตาวิงเวียนตาผ้า ลืมตาไม่ได้นะครับ หรือลมปัตตคาตนะครับ เส้นทวารีพิการอาจจะพอกินน้ำมะพร้าวอัน มันหวานมากนะครับ แล้วก็ เส้นที่7เนาะ เส้นจันทภูสังหรือลาวูสังนะครับ ก็อยู่ห่างจากสะดือข้างซ้าย4นิ้ว นะครับ4นิ้วมือ ขึ้น ซี่โครงซี่สุดท้ายผ่าน นะครับราวนมลอดไหปลาร้าไปกามสุดที่หูซ้าย มีลมคาทาหุนะครับเกิดเพราะอาบน้ำเย็นมากให้วิงเวียนนะครับผู้ป่วยเนาะเวลามีอาการนะครับ ต่อมาเส้นที่8เส้นรุชัมหรืออุลังกะนะครับอยู่ห่างจากสะดือมาทางขวา4นิ้ว ขึ้นซี่โครงซี่สุดท้ายผ่านราวนมลอดไหปลาร้าขึ้นกาม นะครับ ข้างขวามาสุดที่หูขวา มีลมทาละกันกับลมคาทาหุนะครับทำให้หูตึง ลมออกจากหูนะครับ อันนี้ก็กินน้ำมะพร้าวอัน มันเนาะเจ็บท้องนะครับ ต่อมานะครับ เส้นสิคินี สิคินีหรือคิชะ เริ่มต้นจากสะดือ2นิ้ว เวลากดเยื้องขวาเล็กน้อยนะครับ เล่นไปทวารเบา ก็มีลมประจำเส้นลมสังขีลมราชยักษ์นะครับ อาจจะกิน ของผิดสำแดงนะครับก็ทำให้ลมกดสีชยาว่าพัดผิดปกติทำให้ลงท้องท้องขึ้นผืดพระอมนะครับ ผู้ชายก็คือมาเกิดในองคชาตเพื่อกามราคะ นะครับปัสสาวะหยดย้อย แต่ถ้าผู้หญิงโลหิตหรือเอ็นในมดลูกพิการเรียกว่าลมกามทุจริตจะเจ็บท้องนะครับ ต่อมาเส้นที่10นะครับ เส้นสุดท้ายก็เส้นสุขุมังหรือนันทกวัตนะครับ เริ่มต้นจากใต้สะดือ2นิ้ว เวลากด เยื้องซ้ายเล็กน้อยนะครับเลื่อนไปที่ทวารหนัก จะมีลมประจำเส้นชื่อว่าลมกุขุงนะครับลมนี้เพราะว่ากินอาหารมากหรือกินอาหารที่มีรสมัน ก็จะทำให้เจ็บท้องนะครับเราท้องจะแตกหรือกินน้อยแต่ครับท้องนะครับขัดอุจจาระนะครับบางทีก็ นะครับอ้วกเนาะออกเป็นลมนะครับไม่มีอาหารออกมานะครับอันนี้ก็คือ เส้นประธานทั้ง10เส้นนะครับก็มีเส้นมุตคาตอีกนะครับอีก2เส้นเนาะ ก็อยู่ต่ำจากสะดือห่างประมาณ2นิ้วอยู่ลึกลงไปประมาณ2นิ้วนะครับ ของผู้ชายก็แนวเส้นเล่นลงไปในหัวหนาวไปองคชาตผู้หญิงก็ไปอวัยวะเพศนะครับอันนี้ก็คือ เส้นมุตคาตนะครับก็มีเส้นสันตคาต นะครับแนวเส้นก็อยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาบริเวณท้องใกล้สะเอวนะครับ ห่างจากสะดือ4นิ้วเนาะก็มีเล่นไปที่ต้นขาด้านในใต้พับกระดูกข้อเท้า ข้อเข่านะครับไปกล้ามเนื้อน่องริมเท้าใต้ตาตุ่มใต้ฝ่าเท้านะครับก็มีเส้นปัตตคาตลัตตคาตนะครับทีนี้ในเรื่องเส้น10เองนะครับก็มีพูดถึงในเรื่องของ ตามโลกนิทานคำฉัน11เนาะแล้วก็ในเส้น10นะครับของที่เราเรียน นะครับ ทีนี้มาในเรื่องของเพลงนะครับเพื่อเป็นการให้จำได้ง่ายนะครับก็จะมีในเรื่องของเพลงเส้นประธาน10นะครับ ลามะลีลาคืนตนอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอาเนาะ อาการหน้ามืดตามัวอาการหน้ามืดตามัวจำไว้ในตัวเป็นเส้นอีทา หน้าแดงและคัดจมูกหน้าแดงและคัดจมูกจงบอกให้ถูกว่าเป็นเส้นปิงคลา ลามาลีลาคืนตนอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระลิงกระด้างข้างแข้งและจุกอกลิงกระด้างข้างแข้งและจุกอกไม่ต้องวิตกคือเส้นสุมนา ลามาลีลาขึ้นตนอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอาหนาวสถานและเย็นชาหนาวสถานและเย็นชากาลทลีนี่แหละแขนขา ลามาลีลาขึ้นตนอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระสารังสีและทาวารีสารังสีและทาวารีอาการเจนิตาพาและปวดตา ลามาลีลาขึ้นตนอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระจันทภูสังและรู้ชังจันทภูสังและรู้ชังหูตึงเสียงดังนะแก้วตา ลามาลีลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระหากปัสสาวะไม่ออกหากปัสสาวะไม่ออกสีขีนี้ขอบอกเส้นนี้นี่นะลามาลีลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสระอาสุขุมังนั่นก็ยังอยู่สุขุมังนั่นก็ยังอยู่ขับถ่ายไม่รู้จะไม่เถิดนะอันนี้ก็ฝึก ร้องนะครับ เพลงเส้นประธาน10เนาะ หรือจะเป็นในเรื่องของทำนองนะครับ เป็นเพลงลำร้องนะครับ อิทาปิงคลาเป็นชื่อเส้น จำเป็นต้องรู้เส้นสุมนากาลทลีออกสองแขนสองขา กาลทลีออกสองแขนสองขาสหรังสีตาซ้ายตาขวาทุวารี จันทภูสังหูซ้ายจะได้กล่าว รู้ทางนั้นเล่าอยู่หูขวานี้ยังไง สีขีนีหลังของเสียออกไป สีขีนีหลังของเสียออกไป สุคูมังนี่ไงทวารหนักเขากล่าวมา ร่างกายคนเราเขากล่าวไว้ว่า มีธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำลมไฟ ประกอบขึ้นมาเขาเรียกว่าร่างกาย ประกอบขึ้นมาเขาเรียกว่าร่างกายอีกไม่นานก็ตายขอจงได้ทำดี มีความหู ความหูจากคุณครูเพิ่นสอนสั่งเพิ่นก็หวังว่าสิให้คนไทยหุ่งเจริญ เพิ่นจังเอิ้นหมอนวดแผนไทยจบอบรมมื้อใดซอยไทยเฮาเด้อ อันนี้ก็จะเป็นเพลงลำร้องนะครับ ก็จะมีเพลงประจำเส้นประธาน10เนาะจะได้ทำได้ง่ายนะครับ ก็จะให้นักศึกษา ชี้จุดสุดท้ายเนาะอย่างเช่น อิทานะครับริมจมูกซ้ายอิทาปิงคลาสุมมนากาละทาลีสหัสสลังสี ทวารีจันทภูสัง ลุชังสิคินีสุคุมังมี10เส้นเอ่ยอันนี้ก็ต้องฝึกร้องบ่อยๆนะครับ นักศึกษาก็จะจำได้เนาะเส้นประธาน10นะครับ ก็จะมีในเรื่องของวาดทางเดินเส้นนะครับ ก็ฝึกทบทวนนะครับ ความรู้นะครับฝึกทบทวนว่าจุดเริ่มต้นไปยังไง จุดสุดท้ายไปยังไงนะครับ โอเคเนาะครับ สวัสดีครับ